สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับช่องเอลินอิงฟ้า ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้มาดูอะไรกันหน่อย
มาดูพ่อขี่รถนะคะ
วันนี้เราจะมาทำการเกษตรนะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะปลูกผักอะไรกันดี
อ้าว
ตอนนี้เรามีผักบุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถไถของเรา นี่คุณพ่อกำลังจะทำการเตรียมดินให้พวกเราค่ะ เราจะ
พ่อปาก
เราจะปลูกผักสวนครัวกันใช่ไหมคะ แต่ว่ากินเหลือเราก็ขายได้นะคะ น้องอิงฟ้ามาค่ะ
พ่อปาก
มาทางนี้ค่ะ ควันค่ะ
เข้ามาสิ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 
เอลิน พาเพื่อนๆไปชมสวนผักกันดีกว่ามาแล้ว มีผักอะไรบ้างเอ่ย
ผัก
อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ
ผักอุ้ม
ส่วนน้องเอรินอิงฟ้าเองค่ะ
ต่อไปไปดูอะไร
อันนี้คือกำลังเตรียมแปลงทำใหม่นะคะ
นั่นผักอะไร
อ่า ผักบุ้งค่ะ เดินไปเลยค่ะ
นั่นผักอะไร
ไปกันเลยไปเลย
ไปกันเลยไปดูผักอะไรรถของ
อันนี้ก็เป็นผักสวนครัวของเรานะคะ
ผักบุ้ง เออ ผักอะไรนะ
กินไม่หมดก็ขายค่ะ ขายได้ด้วยใช่ไหมคะน้องเอลิน
ผักอะไรอ่ะ
อ่า อันนี้จะเป็นผักกาดหอม เดี๋ยวแม่จะพาไปชมนะคะ เนี่ย ขึ้นไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่เลยค่ะ มือใหม่นะคะ มือใหม่หัดทำ ยังทำไม่ค่อยสวย ตรงนี้จะเกิดดีมาก เนี่ยค่ะ น้องเอลินอย่าเข้าไปเหยียบสิลูก อ่า เนี่ยนะคะ ผักกาดของแม่ สวยทั้งนั้นเลยค่ะ
อัน
อ่า พาไปชมแปลงผักอะไรคะ
นี่ผักบุ้งเหรอคะ
ใช่ค่ะ ผักบุ้งค่ะ น้องอิงฟ้ารู้ได้ไงเออได้ไปเก่งจัง
ร้านผักอีตูอะไรคะแม่
อันนี้ผักชีค่ะ อันนี้เรามีหลากหลายนะคะ อันนี้เป็นผักชีค่ะ
ผักอีตู ผักอีตูผักอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นใบแมงลักค่ะ อันนี้เป็นใบแมงลัก
แม่แม่รัก
ค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นผักกระจ้อนนะคะ อันนี้คือ เดี๋ยวแจกชายชาวบ้านกินกันไปแล้วนะคะ คือว่ามันแก่แล้วอะค่ะ หมดขวบแล้วเนาะ แล้วก็มี นี่มะเขือเทศกำลังออกลูกเลยค่ะ
อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นหญ้านะคะ ไม่ได้ผลค่ะ
แม่คะตัวนี้อะไรคะมาดูสิคะ
ค่ะ ตัวอะไรคะน้องอิงฟ้า
ตัวนี้อะไร
ไหนคะ ไหนชี้ดิ
เนี่ยค่ะ
ไหนคะ ดอกไงคะ ดอกของกระจ้อนไงคะ
เนี่ยนี่คือตัวอะไรคะ
ไหนคะเนี่ยล่ะคะ
ดำ
อันนี้เหมือนเต่าทองน้อยเลยเนาะ ตัวเต่าทองไงคะ
ตุ๊ก
ตัวเล็กๆอะค่ะ สวนผักของเราเป็นไงน้องเอลินแม่
อุ้ยมันเดินได้มันก็เป็น
หนูว่านะมันแปลก
คุณแม่คะมันเดิน
ทำไมถึงแปลกๆ
มันเดินได้
นู่นน่ะมะเขือเทศยังไม่ออกลูกเลยแต่
อ้าวมะเขือเทศออกลูกแล้วค่ะ ยังไม่สุก
แต่ว่านะ นี่ก็ไม่ดู
ยังเก็บไม่ได้นะคะ ลูกยังไม่สุกค่ะ ลูกเล็กๆค่ะ อ่า
เล็ก
ลูกเล็กๆเอง อ่าไปค่ะ
เออ
พาเพื่อนๆไปชมอีก สวนเรา มีอีกเยอะค่ะ มาแล้ว อ้าว <laughs> ล้มเลยอะ ล้มไม่เป็นท่าอะไรมาค่ะ
แม่เหยียบผักตัวเอง
เรื่อง
อ่า ไม่เอาแล้วค่ะ ไม่ได้ผลผลิตเลย
แม่ปูผัก
อันนี้จะเป็น เอ่อ อันนี้เป็นผักกาดนะคะ น้องเอลินไม่เข้าไปเหยียบนะลูก
แม่
อันนี้กำลังเป็น เอ่อ เป็นผักกระจ้อนนะคะกำลังทำใหม่ค่ะ
แม่
แต่ไม่รู้จะได้ผลไหม
แม่
อะไรคะ
แม่คะแม่
น้องอิงฟ้าอย่าเข้าไปเหยียบผักค่ะ
แม่แม่
ขา
แม่คะรู้ไหมว่าห้าหมื่นบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
ห้าหมื่นบวกหนึ่งก็เป็นห้าหมื่นหนึ่งค่ะ
อ่ะแม่หาหนูบ้าง
สองบวกสามเป็นเท่าไหร่คะ
สองบวกสามเหรอ
น้องอิงฟ้าไม่ทำค่ะ
หก ก็แล้วไง
<laughs> สองบวกสามอะไรจะมาเป็นหกน้องเอลิน
อ๋อ รู้แล้วห้า
เก่งมาก หนึ่งบวกหนึ่งล่ะคะ
แม่ทำไมหนูโดนหนูโดนชนเลยเนี่ย
สอง
โอ้
แม่
อันนี้เป็นผักอะไรเอ่ย ผักฮ่องเต้ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูสวนที่สองนะคะ
สวยมากผักฮ่องเต
ส่วนนี้คือจะบอกว่าเห็นแล้วอยากตีลังกา
้ อยากกินอะไรคะ อยากจะกลับ จะเก็บไปทำกินเหรอคะ
นี่ค่ะนี่คือผาแม่ค่ะแม่
อ่าตัวนี้จะเป็น
ผักสวนแต้ไหมคะมา
ตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศ
อุ้ยคุณแม่คะ
ค่ะ อ่ากำลังออกลูกนะคะ เนี่ยค่ะกำลังออกลูก แต่ว่ายังไม่สุกเลย
อืม
กำลังจะสุก
มันออกเยอะมากเลยค่ะคุณแม่
ใช่ค่ะ ออกเยอะมากเลย
ออกอะไรเยอะ
อ่า ไปพาเพื่อนๆไปชมอีกค่ะ
เนี่ย ออกอะไรเยอะ
มะเขือเทศค่ะ ดูสิกำลังสุกแล้วน้องเอลิน
อุ้ยเฮ้ยหนูเห็นมันสุก
เราเก็บไปใส่ส้มตำได้นะ
อุ้ยหนูเห็นอันนึงมันสุก
อ่า เก็บเอาไปไว้ใส่ส้มตำแล้วอู้ผลผลิตจากสวนของเราเองมีอีกไหมมีอีกไหม
เดี๋ยวเราไปหาที่อันถูกถูกถูก
ไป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 เดินดูซิไปเดินดูซิ
เดี๋ยวเราหาที่ถูกถูกแม่แม่ดูตัวนี้สิ
อ่ะฮะ ฮะ ไหนไหนไหน ฮะสุกแล้วเอามาเลยค่ะน้องอิงฟ้า
โอ้ว้าว
ว้าวโชว์เพื่อนๆหน่อย
นี่ค่ะ
เทนเทนได้สองลูกแล้
อุ้ยนี่คือสีอะไรนะ
ว สีเหลืองไงคะ
นี่คือสีส้มเหรอคะ
ค่ะ
สีเหลืองกับสีส้มมันสุดเลยเหรอคะ
ค่ะ
ง่ายดูในยูทูบเหรอ
เอาไปใส่เท่านี้กำลังอร่อยเลย อ่ะดูน้องเอลินนะคะ น้องเอลินกำลังไปเดินหาค่ะ เจอไหมเอ่ย เจอไหมเอ่ย มาฝั่งนี้ไหมแม่ว่า เจอไหมเจอไหม เจอไหมน้องเอลิน ไม่เจอลูกสุกเลยเหรอลูกยังไม่สุกเนาะ
มันมีลูกที่สุด
เดี๋ยว เอาไว้ให้สุกเยอะๆเดี๋ยวเรามาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกใช่ไหม
ใช่
อ่า
มันมีลูกสุกสองอัน
ค่ะ ปะพาเพื่อนๆไปดูสวนตรงอื่นกันดีกว่า ไปค่ะ ไปน้องเอลินตาม นำเพื่อนๆไปเลย เราจะไปดูแปลงผักอะไรคะ
อยากเก็บมะเขือเทศ
เออเดี๋ยวค่อยมาเก็บตอนมันสุกอีกเนาะ
ไม่เอา
ตอนนี้ยังสุกไม่เยอะเลย
หนูจะเก็บตอนนี้หนูจะเก็บตอน
อืมจะเก็บยังไงล่ะคะยังไม่สุกเลยเดี๋ยวสุกเดี๋ยวค่อยมาเก็บ
หนูจะหาลูกสุกๆหนูจะเก็บ
อ่าเดี๋ยวใกล้เดี๋ยวใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวแม่จะชวนน้องเอลินอิงฟ้ามาทำมาเก็บนะคะ
แม่ถือหน่อยค่ะ
อันนี้จะเป็น
แม่
กอไผ่นะคะเราปลูกไผ่ไว้กินเองด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่มีไผ่นะเดี๋ยวถ้ามีไผ่แล้วเราจะมาถ่ายดูคลิปให้ด
แม่ตอนนั้นเห็นรังผึ้งไหม
ู
ไม่เห็นรังผึ้งเหรอแต่หนูพาไปดูรังผึ้ง
รังผึ้งอะไรคะ
อย่าพาไปดูค่ะเพื่อนๆตามมาค่ะ
รังผึ้งอะไรเอ่ยอ้าวน้องเอลินล้มแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทำไมอ่อนแออย่างเงี้ยลูก หมดแรงเหรอคะ รังผึ้งอะไรคะ
ตอนนั้นรังผึ้งมันจะ ตอนนั้นรังผึ้งมันตรงตรงตอนนั้นรังผึ้งมันอยู่ตรงนี้ทำไมมันหายอ่ะ
มีด้วยเหรอคะ
นี่ค่ะอุ้ยไปดูตรงนั้นสิคะ
ดูอะไรเอ่ย
มาค่ะ
ตามน้องอิงฟ้ากันเลยค่ะ อะไรคะน้องอิงฟ้าเขาคืออะไรคะ
ไม่รู้
กระเจี๊ยบค่ะ
เจี๊ยบมาสูนเลยเหรอ
เราสามารถเก็บไปทำน้ำกระเจี๊ยบกินได้นะเด็กๆชอบไหม ออกเปรี้ยวๆอะค่ะ
แต่ว่าถ้ามันออกถ้ามันออกสีแดงๆแสดงว่าสูนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็เอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาต้มเป็นน้ำกระเจี๊ยบค่ะ
อุ้ยอันนี้อันนี้สีแดงๆสุดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะไม่เก็บนะคะเดี๋ยวจะคันนะเพราะว่ากระเจี๊ยบอะเหมือนแบบจะมีเป็นขนๆนะคะ
อันนี้ อุ้ยตัวนี้แดงไปหมดทั้งตัวแสดงว่ามันสูงค่ะ
ใช่ค่ะแสดงว่าสวนที่บ้านน้องเอลินกับสวนที่บ้านน้องอิงฟ้าอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ
อุ้ยแม่
มีครบทุกอย่างเลย
คะ
อันนี้คือผลที่แก่แล้วค่ะ เราจะเอาเมล็ดนะคะไปเพาะปลูกได้อีกค่ะ
อยากดู
ปะ พาเพื่อนๆไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า
อ๋อ มาแล้วมันอยู่ข้างใน อุ้ย
อยาก
ตรงเก็บมัดใส่มู
แตงโมสวนเราไม่มีนี่ลูก
ดีนะเพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนเยอะไหมเยอะไหม
ผักชีสวนน้องอิงฟ้าเอลินนะคะสวยไหม
นี่คือเม็ดอันนี้คือ
อันนี้คือผักอะไรคะน้องเอลิน
เม็ดแมงลัก
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือ
เพราะ
ต้นผักขม
ต้นผักผักขม
อือฮึ
ตามมาเลยค่ะนี่ค่ะมันอยู่ฝั่งนี้นะคะตามมาเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นอะไรคะฝั่งนู้น
อันนี้ฝั่งนี้มันจะเป็นไฟค่ะ
เป็นหญ้านะคะ
ใช่ค่ะคุณ
มาค่ะน้องเอลิน ฝั่งนี้เป็นหญ้านะคะ ปลูกไว้ให้วัวกินค่ะ แปลงหญ้านะคะ น้องอิงฟ้า <laughs> ล้มไปแล้วค่ะ กองดินค่ะชอบมาก จะเปื้อนหมดแล้วเนี่ย ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยตุ่นเนี่ย ใครเนี่ยเอ้ย โอ้โห เปื้อนหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ทำไมเด็กกับดินเป็นของคู่กันล่ะคะ
ชอบดี
ชอบเหรอคะ สนุกเหรอคะลูก
เล่นอยู่เนี่ยนะรอเลย
น้องอิงฟ้าไปไหนเอ่ย
บัว เล่นอยู่นะ
อันนี้เป็นวัวของบ้านน้องเอลินอิงฟ้าเองนะ ตัวนี้จับแยกมันออกมาค่ะ จะออกลูกนะคะ เลยจับแยกเพื่อนออกมา ตามเข้าไปเลยค่ะ ไปไหนคะ ไปไหนคะ
น้องเอลินอิงฟ้าจะมาพาชมสวนผักกันแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ ให้เงินเยอะ